สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ใน
กด subscribe ยังนะกด subscribe ยังกดให้หน่อยครับผมครับ
EP ของ TAMAGOTCHI Paradise นะครับ ก็จริงๆแล้วตอนนี้เป็นเวลา <laughs> ตี 1:40 นะครับ ก็คือดึกมาก ดึกแล้วจะเช้าอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าอยากเล่นอ่ะ ก็ตอนนี้ดาวผมมันเลเวลแค่2ว่าเพิ่งเล่นได้แค่2วันนะครับ ยังทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ บืดส่วนน้องก็นอนหลับอยู่ บืดอันนี้คือชีวิตของน้องเขาคือหงุดหงิดเยอะ กินข้าวพออิ่มแล้วก็กินอกไก่ไปเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็จะหลับอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่โค้ดดู การใส่โค้ดมันมีอยู่2วิธีไม่ใช่2วิธี2แบบ มันก็จะมีอันนี้ shop code shop code ก็คือง่ายๆก็ลองใส่ข้างกล่องดูฮะ นี่ครับ ของตัวเองนะ แต่ของผมไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นยังไงนะฮะ14853นี่ใช่ไหม1 4 8 5โอ้ยเนาะ3 0 4 5นี่นะครับ ก็ลองกดปุ๊บ นี่ได้นี้มาฮิอะไรวะเนี่ยโฮฮอตชิวิงฮอฮอตชิวิงเรียบร้อย unlock item นะ พอเราเคลียร์นี้ไปก่อน อันนี้คือแบบที่1นะ แล้วก็อีกอันเป็นแบบที่2ทามาไฟอ๋อไม่ใช่ นี่มัน land กับ sky นี่ microscope แล้วก็ lab code มันจะมี shop code กับ lab code ใช่ไหม อันนี้เป็น lab code นะครับ ก็อันนี้คือใส่ตัวที่มัน เป็น TAMAGOTCHI ตัวอื่นๆอ่ะ ผมไม่มี sample ให้ดูนะ แต่เดี๋ยวลองหาภาพที่ พวกพี่ๆในกลุ่มเขาหาโค้ดหรือได้โค้ดมาแล้วก็มาแบ่งปันกันมาใส่ให้ดูนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนเอาใหม่ นี่มันจะมีคอลเลกชันมาให้ดูนี่ ผมได้มาเนี่ยได้คนนี้มาหนึ่งที ฟูระวัชิ แค่นี้จะทำอะไรไม่ได้นะแค่ดูให้รู้ว่าเรา มีเป็นคอลเลกชันเฉยๆอ่ะ ส่วนไอ้ทามาไฟคืออะไร กดแลนอ๋ออันนี้คือตัว ว่าเรามีตัวอะไรของ เครื่องนั้นบ้างนะนี่ก็สกายก็จะมี ไอ้ ลูกนก แล้วก็นก ส่วนนอกนั้นก็ยังไม่เป็นอะไรยังไม่มีอะไรที่เป็นได้ ต้องรอโอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็เกมมินิเกมนี่ยัง ลองเล่นหน่อยซิมีมินิเกมอะไรบ้างฮะ อันนี้คือให้อาหารเด็กน้อย คือสามารถเล่นได้แค่ระดับ easy เพราะว่า เลเวลยังไม่ถึงไหนลองเล่นดูนะครับ จัดนมไปจุกๆในวิธีเล่นก็คือ แค่เอานมยัดปาก เรียบร้อย ใครร้องไห้เอานมยัดปาก A แล้วก็ B ประมาณนี้ เรียบร้อยเขาให้10ตัว นะน้องก็จะมีความสุข แล้วก็ได้เงินมา250ถ้าเป็นระดับ3ดาวนะครับ โอเคนะ แต่ว่าอันอื่นผมยังเล่นไม่ได้ไงมันต้องเลเวลอื่นนะ มีทั้งหมดกี่เกมอ่ะตะกี้ให้นม Delivering วิตามิน Matching Meal 3อันนี้4นี่5อันนี้6มี6เกมมี6เกมกับ เกมละ3ระดับ ซึ่งเล่นไม่ได้เลย โอเค ส่วนไอ้เฮลนี่ก็เลี้ยงเด็กน้อยนะ ทามาซิสเตอร์ก็คือยังทำอะไรไม่ได้ นิวทามาก็รอตื่นอ่ะ พอดีตัวผมมันหลับอะนะ แต่อยากถ่ายคลิปอะ <laughs> แค่นี้น้องหลับอยู่ โอเค มาคร่าวๆแค่นี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปก่อนนอนแล้ว เพราะว่าตี 1แล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายอ๋อ ส่วนใครที่ถามว่ามันต่างกันแค่ไหนก็นี่นะครับ ถ้าจอไม่ต่างกัน แต่ถ้าเครื่องต่างกันมากมาย อ่ะดูนี่โหยประมาณนี้ อันนี้ใช้แบตเตอรี่นี้ใช้ถ่านนะครับ อันนี้ดูดิ ความสูง ความหนา แล้วก็หน้าตานะ ประมาณนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ฟิล์มกันรอยเลย น่าจะมีคนเนี่ยลายๆเต็มไปหมดแหละ แต่ว่าก็ใส่ในกระเป๋านะ แต่ก็อย่างว่าแหละมันตามนั้นอ่ะส่วนอันนี้ก็ติดฟิล์มธรรมดา โอเค ไปแล้วครับ ค่อยว่ากัน EP หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย